เอ่ยคำนี้เพียงคำเดียวก็ได้บุญมากมายมหาศาล รู้หรือไม่เวลาทำบุญ ถึงต้องเอ่ยคำว่าอนุโมทนาบุญ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เคยสงสัยหรือไม่ เวลาคนอื่นไปทำบุญมา ถึงต้องเอ่ยคำว่าอนุโมทนาบุญ หลายคนคงเคยสงสัยว่า เวลาไปทำบุญมาแล้ว อยากให้คนอื่นได้รับบุญด้วย ถึงต้องเอ่ยคำว่าอนุโมทนาบุญกันไหมครับ วันนี้มีคำตอบ ผมเคยอ่านบทความหนึ่ง ของหลวงพ่อท่านหนึ่ง แล้วคิดว่าเป็นเหตุเป็นผลดี สำหรับการเอ่ยคำว่าอนุโมทนาบุญ ตัวอย่างแรก เวลาเราไปทำบุญกันมา ไม่ว่าจะไปทอดผ้าป่า ทอดกฐิน ใส่บาตร สร้างโบสถ์ สร้างศาลา หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวกับการไปทำบุญ พอเสร็จแล้วเรากลับบ้านมา เจอเพื่อนสนิทมิตรสหาย หรือคนอื่นๆ เราก็บอกว่าวันนี้ไปทำบุญที่นู่น ที่นี่ ที่นั่นมา ให้ร่วมอนุโมทนาบุญกัน เพื่อนเราบางคนก็เอ่ยอนุโมทนาสาธุ บางคนก็สาธุ บางคนก็ไม่พูดอะไรเลย จริงๆแล้วการกล่าวเอ่ยอนุโมทนาบุญ มีความหมายนะครับ หากเราไม่ได้เอ่ยอนุโมทนาบุญ ก็เหมือนกับเราไม่ได้บุญนั้น ที่เพื่อนเราไปทำมาแล้ว มาบอกบุญ เหตุผลคือ เช่น นายแดงกับนายดำ นายแดงเป็นคนรวยมาก มีเงินเยอะ อาจเพราะถูกหวยมา เลยนำเงิน500 บาทมาให้นายดำ ฉันมีเงินอยู่500 บาท ฉันให้แกไว้เพื่อน แล้วก็ยื่นเงิน500 บาทให้กับนายดำ นายดำอาจกระทำดังนี้ ขอบคุณมากเพื่อน แล้วก็ยื่นมือไปรับเงินที่นายแดงส่งให้ เงิน500 บาทนั้นก็เป็นของนายดำ หรือนายดำยืนเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้เอาเงินนั้นมา หรืออาจจะบอกนายแดงว่าไม่เอาเพื่อน ไม่เป็นอะไร ก็เหมือนกับการเอ่ยอนุโมทนาบุญกับไม่เอ่ยล่ะครับ ถ้าเราเอ่ยอนุโมทนาบุญสาธุ บุญที่เพื่อนส่งให้นั้น ก็ถือว่าเป็นของเรา เพราะเราเอ่ยปากรับคำนั้นแล้ว แต่หากเราไม่เอ่ยอนุโมทนาบุญสาธุ ก็เหมือนบอกปัดไม่รับบุญนั่น ทีนี้พอเข้าใจนะครับว่าทำไมถึงต้องเอ่ยคำว่าอนุโมทนาบุญ หรือว่าสาธุ แล้วนะครับ ตัวอย่างที่สอง เวลาเราใส่บาตร ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้ได้รับผลบุญนั้น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าได้รับ หรือได้รับเมื่อไหร่ หรือมีโอกาสได้รับไหม มาดูตัวอย่างดังนี้ ปกติคนเรานั้นเวลามีชีวิตทำบุญทำกรรมมาไม่เหมือนกัน บางคนทำบุญเยอะ บางคนทำกรรมหนัก เสียชีวิตไป คนทำบุญเยอะ ก็คือได้ขึ้นสวรรค์ คนทำกรรมมากตายไปก็ตกนรก นี่คือความเชื่อ แล้วแต่ว่ากรรมหนักกรรมเบา โอกาสที่จะได้กลับมารับผลบุญที่ต่างเวลากัน บางคนก็กรรมหนักมาก ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ตีพ่อตีแม่ ก็อาจจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยด้วยซ้ำ ประตูยมบาลจึงมีเวลาเปิดปิด ที่โบราณกล่าวว่า วันนี้วันโกน หรือวันพระ จะมีวิญญาณมาขอส่วนบุญ ดังนั้นเวลาเราใส่บาตรทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ใครก็แล้วแต่ หากคนที่ทำกรรมหนักเอาไว้ บุญที่ลูกหลานทำให้ ก็จะไปกองไว้หน้าประตู รอเวลามีคนมาอนุโมทนาบุญ ดังนั้นเวลาเราทำบุญให้เอ่ยคำว่า บุญกุศลที่ได้ทำนี้ ขออุทิศให้ หากมีโอกาสครั้งใดขอให้ได้อนุโมทนาบุญสาธุด้วยเทอญ เมื่อดวงวิญญาณดวงนั้นมีโอกาสมีเวลา ได้ออกมารับส่วนบุญส่วนกุศล ก็จะมีโอกาสได้อนุโมทนาบุญ กับบุญที่ลูกหลานได้ทำบุญส่งมาให้ สาธุ ถามตอบปัญหาธรรม ณ วัดป่าสันติพุทธาราม วัดป่าเขาแดงใหญ่ ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ถาม เรื่องการร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้อื่น กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ ผมขออนุญาตถามเรื่องการร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้อื่นดังนี้ 1. ในการร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้อื่น ที่ตัวเขาได้ทำบุญทำทาน เมื่อเราได้เห็น เขาได้ใส่บาตรพระสงฆ์ ถวายสังฆทาน ถวายปัจจัยสร้างวัด สร้างโรงพยาบาล การบริจาคทรัพย์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเราได้เห็นได้รู้ เราก็ตั้งจิตตั้งใจเป็นกุศล และเอ่ยคำพูดว่า ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยครับ สาธุ อย่างนี้ถือว่าเป็นการร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกับเขา ที่ดีงามถูกต้องไหมครับ 2. ในปัจจุบันเมื่อบุคคลใดไปทำบุญมา ก็จะมาเขียนลงในเฟซบุ๊กว่า ตนเองได้ทำบุญอะไรเมื่อไร ถ้าเราตั้งจิตเป็นกุศลและร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกับเขา ถือว่าเป็นการร่วมอนุโมทนาบุญด้วยไหมครับ 3. ถ้าสิ่งที่ถามในข้อที่2ถูกต้อง การที่ผมได้ทำบุญอะไรมา และนำมาเขียนลงในเฟซบุ๊กว่า ได้ทำบุญอย่างนี้มา และเอาบุญมาฝาก ถือว่าเป็นการบอกบุญให้แก่เพื่อน และผู้อื่นได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ 4. ถ้าเราได้อ่านเรื่องราวในสมัยพุทธกาลเช่น ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านได้สร้างวัดเจตวันมหาวิหาร ถวายพระพุทธเจ้า เมื่อเราอ่านได้เกิดความซาบซึ้งในบุญนั้นแล้ว เราก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ซึ่งเหตุการณ์นั้นได้ผ่านมานานแล้ว ถือว่าเป็นการร่วมอนุโมทนาบุญด้วยไหมครับ 5. ถ้าเราเดินทางไปทำบุญ เห็นวัด เจดีย์ พระพุทธรูปที่สร้างไว้สวยงาม แล้วเราร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ถือว่าเป็นการร่วมอนุโมทนาบุญด้วยไหมครับ ขอบคุณอาจารย์มาก อาจารย์ตอบ เก็บตกทุกเม็ดเลยไม่ให้ตกเลยละ การร่วมบุญ ใช่ การว่าอนุโมทนาบุญ มันก็เหมือนเรื่องของใจนั่นแหละ เขาให้ใจคิดบวกบวกไง ให้คนคิดที่ดี ถ้าคนคิดที่ดี สังคมก็จะดี
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลดนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ